ป่า ป่า เมีย ขเมีย มาขเมีย
แม็กซ์คาฟิช
เอ๊ะ ขเมีย
เดี๋ยวมันขาดนะมาดึง
ก็รดน้ำ
เยเกอร์
อะไรครับ
ไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นครับ
เราไม่ขับรถ
แต่พี่ก็บอก
เราไม่ขับรถ เราไม่ขับรถ เราไม่ขับรถ
แต่พี่ขับรถเหรอ
ใช่ ไหน เอาสามีอยู่พื้น ยายฉีด
เอ้ยมันก็เปียกสิ
นะนะตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยเนี่ย เขามีฝาเวอร์ เขามีฝาไปแล้ว โอ้ อีหลานของมัน
ลิงลิงลิง
ทำไมไม่เสมอกันเนี่ย ดูน่ะ ดูน่ะไปแล้วเดี๋ยวหันหันมองตาหน่อย มองตาหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายตา บ๊ายบายตา ติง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  ยาย บ๊ายบาย
ไปไห น้องคุกกี้ แม่เมียล็อกแล้ว เมียล็อก ทอมมี่
เปียกเปียก ลุงตูนก็เปียก ลุงตูนลุงตูนไม่สบาย
ผมรอของผมอยู่
ลุงตูนไม่สบาย ครับ
เรียบร้อยพี่คิวตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามี
ไปปิดประตู ไม่ขี้อยู่ตรงนั้น
มามี
จ๋า
อย่าง อะไรอย่างนั้น